ดูเอพิโซสิคิดยังไงไปนอนกับไก่ อุ๊ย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  ตอนนี้เรากำลังอุ้มใครอยู่รู้ไหม นี่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เพราะว่า มันไม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันนะมันไม่มีพี่น้องรุ่นเดียวกัน มีมันตัวเดียว แล้วมันก็ตัวเล็กนิดเดียวอยู่กับเขาไม่ได้เดี๋ยวโดนรังแกแล้วก็เลย ต้องเลี้ยงแยกแล้วมันก็เลยติดคน เอะอะก็ร้องจิ๊บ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  จะอยู่แต่กับคนเลย ไก่นี่ก็สบายจริงๆชอบเหลือเกิน ถ่ายเนี่ย อย่าว่าแต่ไก่เลยขนาดเอพิโชยังชอบอ่ะ เอพิโช หลับแล้วมั้งน่ะ เอพิโช เอพิโชเลี้ยงน้องนะ ให้เอพิโชเลี้ยงน้อง ให้น้องอยู่กับเอพิโซน้องไม่อยากอยู่อ่ะ เอพิโชเลี้ยงน้องอย่าตีน้องนะ ไปเลี้ยงน้องไป น้องไม่ได้อยู่กับแม่เพราะว่าแม่น้องกำลัง กกไข่อยู่ ดังนั้นแล้วน้องต้องการความอบอุ่นก็อยู่กับแมวแมวแล้วกัน แมวเหมียวอุ่นอุ่น นอนเลย อุ้ย น้องหายคว่ำไปเลยเอพิโช ทำอะไรเกรงใจน้องด้วยสิเอพิโชฮะ แม่เอาลูกไก่อยู่กับเอพิโซแล้วนะ เอ้ย ตามเธอแล้วอ่ะนางจง พอมีไก่ใหญ่มามันก็กลัวลูกไก่ ดูสิ ไก่ใหญ่เต็มเลยดูนี่ ดู ไก่เยอะแยะเลย ไก่ชอบอะไรให้ปีนเนี่ยมีที่ให้ปีนนี่ไก่นี่ชอบชอบ กลับมาที่เอสเพรสโซ่ ดูเอสเพรสโซ่สิ นอนแบบนี้ก็ให้ลูกเจี๊ยบอยู่ด้วยเลย เอาลูกเจี๊ยบไม่ยอมอยู่ อยู่ไปเถิดเขาเป็นพี่ชายเธอ เราจะฝากเธอให้เขาดูแลไง